สวัสดีครับคุณผู้ชมช่อง GHOSTAHOLIC ทุกท่าน เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้ เป็นเรื่องราวของคุณต้น ที่ได้พบเจอกับสิ่งหลอนๆหรือเรียกว่าวิญญาณหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั่นเองครับ ซึ่งคุณต้นฝากบอกทิ้งท้ายมาหน่อยเลยนะครับว่าการที่ได้พบเจอกับสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาไม่สามารถอยู่ที่นั่นได้ สวัสดีครับผมชื่อต้น ผมเป็นเด็กที่เติบโตในต่างจังหวัด หลังจากที่ผมได้เริ่มใช้ชีวิตจากวัยหนุ่มเข้าสู่วัยทำงาน ผมชื่นชอบการเล่นดนตรีมากๆเลยล่ะครับ การเล่นดนตรีทำให้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยสนุกกับการที่ได้ออกไปร้องเพลงตอนกลางคืน แล้วก็ได้เจอผู้คนมากมาย หลังจากที่พ่อแม่ผม บอกกับผมว่าอยากจะไปหางานทำในเมืองกรุงหรือเปล่า ถ้าอยากไปหางานทำในเมืองกรุง เองก็สามารถไปได้เลยนะพ่อแม่ไม่ได้ห้ามอะไร ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเลยครับ จากต่างจังหวัดนั่งรถทัวร์เข้าสู่เมืองกรุง แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเข้ามาในเมืองกรุงเพื่อเป็นนักดนตรีกลางคืน เก็บเงินทำงาน แล้วก็ส่งให้พ่อแม่ใช้ พ่อแม่เขาจะได้ไม่ลำบาก การเข้าสู่เมืองกรุงของคุณต้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแหละครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมด แล้วทุกอย่างที่วาดฝันไว้ หรือว่าอยากให้มันเกิดขึ้น มันก็ดูเหมือนเป็นเรื่องที่ยากจริงๆแหละครับ โดยเริ่มต้นจากการที่เริ่มหาหอพัก หรือว่าที่อยู่ที่หลับที่นอนเนี่ย ก็หายากจริงๆครับในกรุงเทพ แต่ในขณะที่ผมยังหาที่พักไม่ได้นั้น ผมก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็หาร้านที่ผมเล็งไว้ว่า เราจะสามารถมาเล่นดนตรีที่นี่ได้ โดยที่ถ้าหากเจ้าของร้านเขาใจดี เขาก็คงรับเราไว้ทำงาน และเขาก็อาจจะกว้างขวางพอที่จะรู้จักกับที่พักที่อยู่ใกล้ๆที่ร้านด้วย อากาศในวันนั้นค่อนข้างร้อนครับ มีหลายร้านที่ผมกล้าเข้าไปออดิชั่น แต่ว่าหลายร้านก็ผิดหวังนะครับ เพราะว่าฝีมือของผมมันอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนนักร้องมืออาชีพ หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบสไตล์ผมเขาจริงๆ แล้วผมก็ได้ไปเจอกับอีกร้านหนึ่งครับ พอเดินมาไกลมากๆแล้ว ร้านนั้นดูเป็นร้านที่ไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่มากนะครับ แต่ว่ามันอยู่ค่อนข้างไกล ซึ่งร้านนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครอยู่ แต่ทันใดนั้นที่ผมเข้าไปเคาะประตูหน้าร้าน แล้วถามกับคนข้างในว่ามีใครอยู่ไหมครับ ผมเห็นว่าเป็นร้านอาหารกลางคืน มีรับเล่นดนตรีบ้างไหมครับพี่ ผมเนี่ยเล่นเองเป็นโฟกซองได้เลยครับพี่ พี่สนใจที่จะรับผม หรือว่าอยากให้ผมลองเล่นให้ดูก่อนไหมครับ เจ้าของร้านก็ให้ผมโชว์ฝีมือ แล้วก็เล่นบนเวทีอยู่สัก 2-3 เพลง แล้วก็บอกว่า ที่นี่ค่าจ้างอาจจะไม่ได้เยอะ แต่พี่ชอบฝีมือเรานะ พี่ว่าถ้าเรามาเล่นที่ร้านพี่ แล้วพี่จ่ายค่าจ้างเราเป็นรายคืนไป อาจจะไม่ได้เล่นทุกวัน แต่ว่าช่วงแรกๆ ก็อาจจะมาลองดูก่อน แต่ว่าค่าจ้างพี่ไม่ได้จ่ายให้เราเยอะเท่าไหร่ อย่างที่เรารู้ว่าช่วงนี้เป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยอะไรด้วย พี่ก็เลยจ่ายเราไม่ได้เยอะเหมือนร้านอื่นๆ แต่ว่าพี่มีที่พักแถมให้เรา ถ้าเกิดว่าเราสนใจ เรามาอยู่ห้องพักที่พี่มี แต่ว่ามันอาจจะเก่าไปนิดนึงนะ เราสนใจไหม ถ้าตกลงก็มาเล่นที่ร้านพี่แล้วก็ไปพักที่ห้องนี้ได้เลย ผมรู้สึกดีใจมากๆเลยแหละครับ เพราะว่าผมยังไม่มีที่พักด้วย แล้วก็การเข้ามาในกรุงเทพอย่างที่เรารู้กันดีว่าค่าใช้จ่ายหลายๆอย่าง มันค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลย ทันใดนั้นที่ผมได้ยินว่าค่าจ้างอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่าเริ่มต้นใหม่เขาอาจจะจ่ายเราได้ไม่เยอะ แต่ว่าการมีที่พักให้เป็นเรื่องที่ดีมากเลยล่ะครับ พี่เขาก็บอกทางผมนะครับ ว่าห้องพักนั้นมันอยู่ตรงไหน ต้องเดินไปถึงซอยไหน แล้วก็เข้าไปจนสุดซอย แล้วก็จะเห็นหอพักอยู่ทางซ้ายมือ เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของหอพักทั้งหมดนี้ แต่ว่าห้องที่เราสามารถเข้าไปพักได้ อยู่ตรงชั้น3 เดินเข้าไปจนสุดทาง แล้วอยู่ขวามือสุด เป็นห้องที่มีไว้เพื่อที่จะให้คนมาพัก ซึ่งเขาก็ไม่ได้ให้ใครมาพักบ่อยๆ ผมเปิดประตูห้องเข้าไป แล้วผมก็เห็นว่าห้องนี้มันก็ดูกลางเก่ากลางใหม่นะครับ แต่ว่าข้างในมันก็ยังดูโอเคอยู่ มีฝุ่นจับหนานิดนึง แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราทำความสะอาด ก็คงสามารถอยู่ได้ หลังจากที่ผมทำความสะอาดห้องเพื่อให้สามารถนอนได้ในคืนนี้แล้ว ผมก็เริ่มที่จะเตรียมตัวอาบน้ำแล้วก็เข้านอนครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาทั้งวัน ทั้งการเดินหางาน ทั้งการเดินหาที่พัก มันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วครับ ผมก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวจะนอนให้เร็วที่สุด ในช่วงกลางคืนของคืนนั้น ทันทีที่ผมเริ่มจะเคลิ้มหลับตาลง มันก็มีเสียงเหมือนคนมาเคาะประตูอยู่ข้างนอก แต่ผมก็เข้าใจว่ามันอาจจะเป็นห้องอื่น ที่เขาอาจจะเคาะเรียกคนที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่ห้องของผมหรอก เพราะว่าเขาจะรู้จักผมได้ยังไง ผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่วันแรก ผมก็ไม่ได้ลุกขึ้นไปดูนะครับ ผมก็ปล่อยให้เสียงเคาะมันดังไป หลังจากที่เสียงเคาะมันดังอยู่ที่ประตู ทีนี้มันก็มาดังอยู่ที่หน้าต่าง ซึ่งห้องที่ผมอยู่ มันไม่ใช่ห้องที่จะมีระเบียงอยู่ด้านหลัง นั่นหมายความว่าสิ่งที่เคาะอยู่ หรือว่าชนอยู่ อาจจะเป็นนกก็ได้นะครับ แต่ผมกลับรู้สึกว่าน้ำหนักของเสียงที่โดนอยู่ มันเป็นเสียงที่เคาะจริงๆนะครับ ใจหนึ่งผมก็เริ่มระแวงแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับห้องผม แต่ผมก็ยังไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ผมคุมโปง แล้วก็พยายามที่จะข่มตาหลับให้ได้ เพราะคิดว่าเราอาจจะเหนื่อยจากการที่เราเดินมาทั้งวัน แล้วก็เริ่มล้าจนคิดไปเอง แล้วก็อีกไม่นานเท่าไหร่ครับ ผมก็ได้ยินเสียง เหมือนมีเสียงคนเอาหน้ามาแนบที่ข้างๆหูเราตอนที่เรานอนตะแคงอยู่ และมันก็เป็นเหมือนเสียงลมครับ เหมือนเขาพยายามเป่าลมให้ผ่านจากข้างหูเราไป ซ้ายทีขวาที แล้วผมก็สะดุ้งครับ เพราะผมจำได้ว่า ผมไม่ได้เปิดหน้าต่างอะไรไว้ แล้วก็ไม่ได้มีพัดลมที่เปิดอยู่ด้วย มันต้องเป็นเสียงคนเป่าหูเราแน่ๆ แต่ผมก็ยังไม่กล้าที่จะลืมตานะครับ แต่เสียงเป่าลมมันก็เป่าอยู่อย่างนั้นสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะครับ จนทำให้ผมเนี่ย ทนไม่ไหว แล้วก็คิดว่า ถ้าเราลืมตาขึ้นมาเลย มันอาจจะเคลียร์ใจกว่า ว่าสิ่งที่เราโดนอยู่ เราคิดไปเองหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันได้ลืมตาเลยครับ ผมก็ได้ยินเสียงเคาะ ที่ตอนนี้มันไม่ได้เคาะอยู่ที่ประตูหรือหน้าต่างแล้วล่ะครับ แต่ว่าเสียงเคาะนั้นมันมาเคาะอยู่ตรงประตูห้องน้ำของเรา เสียงเคาะมันดังมากเลยครับ เล่นเอาผมเนี่ยพองกตัวขึ้นไปโดยไม่รู้ตัว และสายตาของผมมันก็ไปมองอยู่ที่ประตูห้องน้ำ ซึ่งมันเห็นเข้ากับ หัวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ออกมาจากประตูห้องน้ำ ทำท่าเหมือนแอบจ้องมองเราอยู่ ด้วยความสงสัยที่อาจจะอยากรู้ว่าเราเป็นใคร และพอผมกำลังจะขยี้ตา หัวของผู้หญิงคนนั้นก็หุบหายเข้าไปในห้องน้ำครับ ทันใดนั้นที่ผมเห็นแบบนั้น ผมก็สะดุ้งตัวเลยครับ แล้วก็กระโดดขึ้นมาจากเตียง แล้วก็คิดว่าตอนนี้จะเอายังไงกันแน่ เสียงเคาะที่มันอยู่ข้างในห้องน้ำ มันก็ยังคงดังต่อเนื่องนะครับ มันยังดังอยู่ทั้งๆที่ประตูเปิดอ้าไว้อย่างนั้น ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่คิดซะว่าวันนี้จะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ หรือไม่ก็ต้องรอดไปจากเหตุการณ์นี้ให้ได้ เพราะเราเพิ่งเข้ากรุงเทพมาวันแรก มันโหดร้ายแล้วก็มันหนักหนากับเรามากจริงๆ ผมก็กลัวนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าในใจก็อยากจะเดินไป เปิดประตูห้องน้ำเพื่อที่จะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ มันเป็นใครกันแน่ หรือว่ามันเป็นวิญญาณของใครที่มาหลอกเรา ความอยากรู้มันก็เอาชนะความกลัวจนได้ครับทุกคน ผมก็เดินเข้าไปที่ห้องน้ำแล้วก็เปิดประตูห้องน้ำ แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้เปิดไฟในห้องน้ำนะครับ และสิ่งที่ผมเห็นก็คือเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่สะท้อนกับกำแพงในห้องน้ำ ทำท่าเหมือนถูกจับมัดไว้ แล้วก็แขวนคออยู่ในห้องน้ำ เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เอาอะไรสักอย่างแขวนคอตัวเองไว้กับช่องเล็กๆที่มันคล้ายๆกับว่าเป็นที่ระบายอากาศของห้องน้ำ ซึ่งมันก็เห็นชัดเจนเลยแหละครับว่าเขากำลังดิ้นทุรนทุรายอยู่ แล้วผมก็หันไปมองที่เงา แล้วก็เห็นว่ามือของเขาเนี่ยกำลังจะเอื้อมมาแตะตัวผม แต่ทันใดนั้นเอง ผมก็คิดได้ว่าถ้ายืนอยู่ต่อไป เขาอาจจะสัมผัสตัวเราได้และถึงตอนนั้นเราคงจะควบคุมตัวเองไม่อยู่แน่ๆแล้วผมก็รวบรวมความกล้าแล้วก็กัดฟันพยายามก้าวขาให้ออกทั้งๆที่มันอาจจะก้าวได้ยากผมก้าวออกไปเปิดประตูห้องน้ำไปอย่างแรงก้มหน้าก้มตาพยายามที่จะวิ่งออกจากห้องไป ในขณะที่ผมกำลังจะวิ่งผ่านเตียงเพื่อที่จะออกไปจากประตูผมกลับต้องหยุดชะงักเพราะว่าผมกวาดสายตาไปเห็นทันทีว่ามีผู้ชายร่างใหญ่คนหนึ่งที่แขวนคออยู่ในห้องนอนเขาแขวนตัวเองไว้กับพัดลมเพดานซึ่งมันก็มีความสูงมากพอที่จะทำให้ขาของผู้ชายคนนั้นไม่แตะพื้นขาของเขาก็แกว่งไปแกว่งมาเหมือนกับว่าเขายังไม่เสียชีวิต เป็นเสียงของผู้ชายที่ผมได้ยินไม่ชัดแต่ผมได้ยินประมาณว่า ขอโทษขอโทษกูขอโทษ แล้วสลับกับเสียงที่เขาฟึดฟัดหายใจแรงขึ้น จนสุดท้ายเขาก็นิ่งไปครับ แล้วผมก็หันกลับไปมองในห้องน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในห้องตอนนี้มีทั้งวิญญาณที่แขวนคออยู่ตรงห้องนอนแล้วก็แขวนคออยู่ในห้องน้ำพร้อมๆกันซึ่งผมแทบจะคลั่งตายเลยแหละครับตอนนั้นไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเอายังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องดี ผมร้องตะโกนขึ้นมาอย่างดังว่าอะไรกันวะเนี่ยผีหลอกผีหลอก แล้วก็วิ่งออกจากห้องนั้นไปอย่างรวดเร็วครับ วันนั้นผมวิ่งลงไปจนถึงชั้นหนึ่งแล้วก็พยายามที่จะเดินออกไปก่อนจากตรงนั้นโดยที่ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนห้องผมไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลยครับเป็นแค่กางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อยืดที่ผมกำลังใส่นอนแล้วผมก็พยายามเดินไปที่ร้านเพื่อที่จะหาคำตอบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ได้ว่าสิ่งที่ผมเจออยู่มันเป็นอะไรกันแน่พี่เจ้าของร้านก็คงจะทราบเรื่องนี้เป็นอย่างดีผมมาถึงที่หน้าร้านผมก็นั่งรอจนถึงเช้าแล้วผมก็เห็นพี่เจ้าของร้านเนี่ยเดินมาเปิดร้านแล้วเขาก็ถามผมว่า เป็นอะไรทำไมถึงมานั่งที่นี่ทำไมไม่ไปนอนที่ห้องที่บอกไว้ผมบอกเขาทันทีว่าผมเจอผีหลอกครับพี่ ห้องที่พี่ให้ผมไปพักมันมีผีผู้ชายผู้หญิง2คน พี่พอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหมพี่เขาก็มองหน้าผมแบบงงๆแล้วก็ถามผมกลับว่า มันยังอยู่กันอีกเหรอ ทันใดนั้นทำให้ผมสตันขึ้นมาเลยแหละครับว่าสิ่งที่พี่เขาหมายถึงมันคืออะไรมามาเอ็งเข้ามานั่งคุยกับข้าข้างในก่อนทำใจดีๆเดี๋ยวข้าจะเล่าให้เอ็งฟังเองย้อนกลับไปประมาณ 5-6 ปี หลังจากที่ร้านนี้ก็เปิดมาเป็นร้านอาหารกลางคืนที่มีวงดนตรีมาเล่นด้วยซึ่งมันก็เคยเฟื่องฟูมากๆในยุคนั้นแล้วก็มีการรับสมัครวงมาร้องเพลงเหมือนทุกวันนี้แหละ พี่เขาก็เล่าให้ฟังว่ามันก็มีสองผัวเมียคู่หนึ่งที่ทำวงดนตรีด้วยกันแล้วก็มีสมาชิกวงคนอื่นๆซึ่งสองผัวเมียเนี้ยผัวเขาเนี่ยเป็นนักกีตาร์แต่ว่าเมียเนี่ยเป็นนักร้อง ผัวเมียเขาก็มีวงของเขาแล้วก็เดินเข้ามาสมัครงานที่นี่มีสมาชิกในวงอีก2คนแล้วก็ทำวงเล็กๆมาเล่นตอนกลางคืนที่ร้านนี้ซึ่งพี่เจ้าของร้านคนนี้เนี่ยเขาก็รับไว้เพราะว่าเขาเห็นว่าดูวงมีคนที่มีความสามารถแล้วก็สามารถ entertain ลูกค้าคงรับแขกเชียร์แขกได้ดี พี่เขาก็บอกว่าถ้าเองผัวเมียไม่มีที่พักก็ไปพักที่ห้องของพี่ได้เพราะว่าพี่เป็นเจ้าของหอที่นั่นเอง ไม่ต้องคิดมากจะได้ประหยัดเงินของผัวเมียคู่นี้เขาก็ดีใจที่เข้ามาทำงานร้านนี้และได้ทั้งงานได้ทั้งที่อยู่ที่อาศัย เหตุการณ์มันก็เริ่มดำเนินไปเรื่อยๆครับจนผัวเมียคู่นี้เล่นที่ร้านนี้มาได้สักพักหนึ่งประมาณหลายเดือนอยู่เหมือนกันแล้วก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยเริ่มทำงานแล้วก็แต่งตัวโป๊ขึ้นเรื่อยๆไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องแต่งตัวโป๊ขึ้นนะครับสามีเขาเนี่ยก็หึงหวงมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่า เมียเขาเนี่ยเริ่มจะนอกใจไปคุยกับคนอื่น ซึ่งวันนั้นเนี่ยเมียเขาเนี่ยก็บอกสามีเขาว่าให้กลับบ้านไปก่อนนะเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเจอเพื่อนกินเลี้ยงกับเพื่อนต่อ และเดี๋ยวตามกลับไป ด้วยความที่ผัวของเธอเนี่ยสังหรณ์ใจว่าเมียตัวเองเนี่ยอาจจะมีชู้อยู่แล้วนะก็เลยไม่เชื่อใจแล้วก็ทำทีเหมือนกับว่าจะยอมกลับไปที่ห้องก่อนแต่จริงๆแล้วได้สะกดรอยตามเธอไปดูซิว่าเมียของเขาเนี่ยจะไปเที่ยวกินเลี้ยงกับเพื่อนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่โกหกเพื่อที่จะไปทำอะไรบางอย่างผู้หญิงคนนี้ก็ออกจากร้านครับแล้วก็พยายามที่จะขึ้นรถแท็กซี่ออกไปที่ไหนสักที่หนึ่งซึ่งผัวของเขาเนี่ยก็ตามรถแท็กซี่คันนั้นไปติดๆเลยครับจนได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้แอบนัดผู้ชายไว้ที่ม่านรูดแอบทำท่าลับๆล่อๆเหมือนไม่อยากให้ใครเห็นหน้าผู้ชายด้วยนะครับที่นัดมาซึ่งก็เป็นเสี่ยคนหนึ่งที่เคยมาเที่ยวที่ร้านนี้แล้วก็ทั้งคู่ก็เหมือนทำท่าแบบหมาหยอกไก่กันไปครับจนทำให้ผู้ชายคนนี้เริ่มไม่มั่นใจในแฟนของเขาแล้ววันนี้ทุกอย่างที่เขาคิดมันก็เป็นเรื่องจริงทันทีที่ได้เห็นเมียของตัวเองเนี่ยกำลังเข้าไปในม่านรูดกับผู้ชายคนอื่น ผู้ชายคนนี้ก็เจ็บแค้นใจมากเลยครับแต่ว่าไม่ได้ลงไปทำอะไรรุนแรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะแล้วก็กลับหอไปรอเมียที่บ้านโดยที่เก็บเรื่องนี้ไว้ในใจครับ หลังจากที่เมียเขากลับมาที่ห้องเมียเขาก็ทำท่าทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็กลับบอกว่าไปเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนมาสนุกมากเลย เมานิดนึงแต่วันนี้สนุกมากจริงๆ ผัวของเธอก็บอกว่าไปเลี้ยงรุ่นที่ไหนมาเหรอ ก็แถวแถวร้านแถวเลียบด่วนนั่นแหละ และทันทีที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วก็โชว์รูปถ่าย ตอนที่เมียของเธอเนี่ยกำลังลงจากแท็กซี่ แล้วก็เข้าไปในม่านรูดให้กับผู้หญิงคนนั้นเห็น ผู้หญิงคนนั้นกลับสะดุ้ง แล้วก็พยายามบอกว่ามันไม่ใช่ฉัน มันไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อย เธอจะบ้าหรือเปล่า ฉันจะทำแบบนั้นกับเธอได้ยังไง พอผู้ชายเห็นก็บอกว่า มึงอย่ามาตอแหล มึงคิดเหรอว่ากูเนี่ยไม่รู้ว่ามึงนิสัยยังไง มึงเคยเจ้าชู้ยังไง พอมึงมาอยู่กับกู มึงก็ยังเจ้าชู้อยู่อย่างนั้น มึงไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยน กูให้โอกาสมึงไปแล้ว แต่ว่ามึงก็ไม่เคยคิดที่จะกลับตัวกลับใจ มึงกลับใช้นิสัยสันดานเดิมๆในการที่จะคบผู้ชายไม่เลือกหน้า มึงอยากตายใช่ไหม ด้วยความโมโหและเลือดขึ้นหน้าของผู้ชายคนนี้ครับ เขาก็ได้พลั้งมือตบผู้หญิงคนนี้ไปอย่างแรง แล้วอารมณ์มันก็เหมือนต่อเนื่องขึ้นไปครับ ผู้ชายคนนี้ก็พยายามที่จะบีบคอผู้หญิงคนนี้ แล้วก็พยายามหาเข็มขัดที่มีอยู่ใกล้ตัวมารัดคอผู้หญิงคนนี้ โดยที่เขาเนี่ยไม่คิดว่าการที่เขารัดคอเพียงแค่ไม่กี่นาทีจะทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตลง ด้วยเหตุผลอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เขาก็พยายามจัดฉากว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตในห้องน้ำแล้วก็พยายามที่จะเอาศพของผู้หญิงคนนี้ไปแขวนไว้กับหน้าต่างระบายอากาศเล็กๆที่มันอยู่ในห้องน้ำแล้วก็แขวนร่างของผู้หญิงคนนี้ให้ห้อยอยู่อย่างนั้น ซึ่งมันก็เป็นภาพที่น่ากลัวสยดสยองอยู่พอสมควรเลยล่ะครับ และเขาก็ร้องไห้เสียใจหลังจากได้สติ และหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกผิดมากกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป แล้วก็เริ่มรู้สึกว่า ถึงหนีไปเราก็คงไปไหนไม่รอด และการที่เราได้มาทำงานที่นี่ ได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับผู้หญิงคนนี้ที่เรามั่นหมายว่าเราจะเป็นคนสุดท้าย มันก็คงฝันสลายไปแล้ว ผู้ชายคนนี้ ก็เลยคิดสั้นว่าต่อให้ไปมอบตัวกับตำรวจ เราก็คงจะไม่รอดอยู่ดี เขาก็เลยคิดที่จะตัดสินใจใช้เชือกผูกคอตัวเองฆ่าตัวตายในห้องนอน ตายตามแฟนเขาไป อย่างภาพที่ผมเห็นว่าเขาแขวนคอตัวเองกับพัดลมเพดานนั่นแหละครับ พี่ก็คิดว่าเรื่องนี้มันผ่านไปนานมากแล้ว ก็ไม่ได้คิดว่า สองผัวเมียคู่นี้จะยังอยู่ในห้องนี้ ก็เลยให้เองไปพัก เพราะว่าเห็นว่าเองบอกไม่มีที่พัก แล้วก็กำลังลำบากอยู่ พี่ไม่ได้ตั้งใจให้เองจะไปโดนผีสองผัวเมียคู่นี้หลอกจริงๆเลยนะ ว่าแต่ถ้าเองไม่กลับไปพักที่นั่นแล้ว เองจะเอายังไงต่อดี จะไปพักที่อื่น หรือว่าจะไปหาห้องพักที่อื่นไหม หรือยังไง และหลังจากนั้นเอง ผมก็เข้าไปเก็บของที่ห้องพักห้องเดิม ที่ตอนนี้ผมได้รู้ประวัติของห้องพักห้องนี้แล้วว่าผีสองตนที่ผมเห็นเป็นผัวเมียกันนั้นที่มาหลอกผมได้โคตรแรงเนี่ยเขาเป็นใครแล้วก็เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับเขา ก่อนที่ผมจะเดินออกห้อง ผมก็บอกเขาว่า ขอโทษนะครับพี่ทั้งสองที่ผมมารบกวนในที่ของพี่ เพราะผมไม่รู้จริงๆว่าพวกพี่ยังอยู่ และผมขอให้พวกพี่หลุดพ้นจากบ่วงกรรมตรงนี้เร็วๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไปหาหอพักที่อื่นครับ ยอมที่จะได้เงินน้อยหน่อย แล้วก็เอาเงินไปจ่ายค่าหอพักถูกๆ ก็ยังดีกว่าต้องทนอยู่กับวิญญาณสองผัวเมียคู่นี้จริงๆครับ และนั่นก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวสยดสยองเหมือนกันนะครับ ไม่อยากจะนึกเลยว่าการที่เราต้องเข้าไปหลับนอนในห้องพักที่เราไม่ได้เตรียมใจไว้ จะทำให้เราน่ากลัว แล้วก็ต้องเจอกับวิญญาณสองผัวเมียที่เสียชีวิตมาหลอกเข้าจังๆแบบนี้ ถ้าเป็นผมก็คงอาจจะภาพตัดไปแล้วละครับ ขอบคุณที่กดไลค์ กด Subscribe ช่องทางของเรา แล้วพบกันใหม่กับเรื่องหน้านะครับ สวัสดีครับ